สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวฝน เกษตรยุคใหม่อีกวันหนึ่งจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งโคกหนองนาของสาวฝน signature ของโคกหนองนาคือ สวนตาลค่ะ ต้นตาล9ต้น อันนี้ย่างลัดทุ่งนาลงไปค่ะ มีเจ้าของโคกหนองนาด้วยนะคะ นี่ชื่อมุ้ยค่ะ มุ้ยมุ้ยมุ้ย แน่เขารู้ชื่อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนโคกหนองนาด้วย มื้อนี้ เป็นวันอีกวันหนึ่งที่อากาศมืดครึ้มแต่ไม่มีฝนตกเลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินเข้าสวนลุยสวนกันนะคะ พอดี ไป ต่างจังหวัดหลายวันค่ะ ก็ไม่รู้ว่าสายจะยังมีน้ำอยู่บ่เพราะว่าเพิ่งขุด ได้ เมื่อมิถุนาปีที่แล้วค่ะ ก็มีคนดูแลสวนให้คือกันค่ะ เป็นลุงป้าพี่ชาย พี่สาวนี่แหละ ดูต้นกล้วยค่ะ สวยงามทีเดียว สวยงามมากค่ะ แต่ว่าสระน้ำนี่มีน้ำไหมคะ ลองเบิง โอ้ ก็ยังมีน้ำอยู่ ลืมเอาหัวอาหาร มาหว่านเบิงว่ามีปลาบ่ คือสิบ่มีคนมาลักเอาปลาเฮาดอกเนาะ สวนโคกหนองนาเฮานี่ เดี๋ยวเดินไปอีกใกล้ๆนู่นฝั่งนู้นดูค่ะว่ามีอะไร ที่น่าสนใจเขาเจริญเติบโตดีหรือเปล่า อันที่ปลูกไว้หลายๆอย่างนะคะ ไม่รอดค่ะไม่รอด โอ้ย ดูค่ะ อันนี้ต้องเข้าใจธรรมชาติค่ะ เราฝืนธรรมชาติไม่ได้ แดดมันร้อนมากค่ะ น้ำเอาบ่อยู่ ตายเลย ไม่ได้ไปต่อเลย อันนี้ก็เป็น signature ที่เราทำขึ้นมา โดยฝีมือของเราเองค่ะ เป็นกองฟาง เหี่ยวตับสมตับแสมไปหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็ เป็นมะเขือเทศ เขือเทศน้อย พอขึ้นมาตรงโคกหนองนาตรงนี้เรา ก็หมุนไปทางด้านขวามือ ก็จะเห็นเป็น ว้าว มะพร้าว9ต้นค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ สวนตาล9ต้น เป็นต้นตาล9ต้นค่ะ โอ้ขอโทษอีหลีมะพร้าวมันนี่แม่ แนมเห็นต้นมะพร้าวค่ะ พอดีแนมเห็นต้นมะพร้าว ปากก็เลยไหวไปหน่อยนึง ขอโทษหลายๆค่ะ อันนี้ก็เป็น ผัก ผักอีหยังนะเฮ้อ มะระขี้นกค่ะ โอ้ย ไปอยู่ต่างจังหวัดโดนลืม เนี่ยค่ะ มะระขี้นก สวยมาก เป็นกล่องมันจังไดดุกเนาะ อดทนเบิ่งไปนำกันหน่อยเด้อค่ะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ ให้ผู้นี้เฝ้าสวนให้นี่ ก็สิตามกันเยิ้มเขาตัวเนาะ จักสิดูแลให้ได้ดีปานใด เนี่ย <laughs> ค่ะ แล้วก็ มาดูอันนี้จะเป็น โอ้ย ตามธรรมชาติของเขาแล้วเนาะ อยู่ต่อได้ก็อยู่ อยู่ต่อไม่ได้ก็ ปลูกใหม่ค่ะ บ่คิดอีหยังหลาย น้ำเรามันไม่เยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ มะละกอ ได้อยู่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นกุหลาบโคกหนองนา โอ้ สวยงามเลย ที่เห็นก็คือเป็นมะนาวค่ะ ที่ปริใบหรือจะตายก็ไม่รู้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม ที่ชำไว้ ป่ามะเขือค่ะ มะเขือเปราะ โอ้ย เพิ่นก็อยากสดใสอยู่เนาะ คือแบบน้ำมันน้อยอะค่ะ น้ำยังเก็บ สระยังเก็บน้ำยังไม่ได้ ต้องก็คือเข้าใจอยู่ ต้องให้โอกาสเขาได้แบบเต็มที่ก่อนนะคะ ซึมซับ โอ้ มาดูอีกอันนึงค่ะ สวยงามมาก อันนี้ที่ฝนปลูกไว้เป็นพืชชนิดแรกเลย ที่หลังขูดเสร็จฝนก็จะเอามาปลูกค่ะ อันนี้คือถั่วบราซิลค่ะ ถั่วบราซิล สวยงามมาก เป็นหย่อมๆ ฝนก็บ่ตกให้เด้อค่ะ จ้าไปตกทางใด นี่ ที่สูบน้ำโซลาร์เซลล์ค่ะ ดึงน้ำจากสระ ดึงน้ำจากสระตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็รดผัก ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างของแต่ละฝั่งก็จะปลูกกล้วยค่ะ ปลูกตะไคร้ไว้รอบหมดเลย ตามที่เห็น หน้าแล้งค่ะปลูกยังไม่ทันได้หลายค่ะ สงสาร คนหดน้ำ เพราะว่าระบบน้ำของเรามันยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่อะค่ะ เดี๋ยวรอให้มีการขยับขยายสระเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นการขุดปีแรกเรายัง ไม่ค่อยที่จะแบบ พื้นที่ในการขุดนะคะ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ นี่ค่ะ ถั่วก็ยังไม่อยากสิขึ้นเครือเลยค่ะ แต่ว่าอยากออก หน่วยอยู่ ที่สวนนี่ก็จะเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ใส่สารเคมีค่ะ ไม่ใช้สารเคมีเลย โอ้ลูกมะเขืออยู่ทางไหนเนาะนี่ บ่ได้มาโดน ไปต่างจังหวัดโดน <laughs> เห็นแล้วค่ะ 2-3 หน่วย จะยังไง ขออนุญาตเก็บมะเขือก่อนนะคะ พอดีเอาคู่ถังมาเยอะเลย จ้า รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ